ใครที่กล้ามเนื้อหลังไม่เต็มเดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาบอกวิธีการแบบละเอียดว่าต้องฝึกอย่างไรให้หลังของเราเต็มนั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาช่วยแก้ปัญหาครับให้กับหลายๆคนครับที่ inbox เข้ามาอีกแล้วครับผมว่าโค้ชหลังไม่ยอมกว้างหรือบางทีหลังมันไม่หนาหลังกลางมันไม่ได้หรือว่า low trapezius มันไม่ยอมโตอะไรเงี้ยนะครับผมไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับดังนั้นวันนี้ผมเลยรวบรวมเอาวิธีการทั้งหมดครับผมมาบอกมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการแก้กล้ามเนื้อแผ่นหลังแต่ละจุดแต่ละส่วนมันต้องทำอย่างไรนะครับผมเพราะงั้นนะครับดูคลิปนี้ให้ดีครับผมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อหลังครับรับรองเลยว่าคลายตะขาบแบบสุดแน่นอนครับผม
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ก่อนที่เราจะไปสู่ท่าที่หนึ่งครับอันนี้ผมต้องบอกถึงกลุ่มคนที่เป็นมือใหม่ก่อนนะครับคนที่เป็นมือใหม่นะครับจะมีการพัฒนาของกล้ามเนื้อที่ยังไม่เต็ม 100% นะครับดังนั้นครับผมนะครับให้โฟกัสที่ตัวของ basic การยกของคุณเนี่ยให้ดีก่อนแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อพื้นฐานขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ช่วยคุณได้มากๆเลยครับแต่อย่างไรก็ตามนี่คือเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกสำหรับมือใหม่หลายๆคนด้วยเช่นกันครับผมดังนั้นโฟกัสวิธีการให้ดีครับแต่แน่นอนสำหรับคนที่มีปัญหาตอนนี้ครับผมคือหลังมันหนาอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันไม่ยอมกว้างทำอย่างไรนะครับอยากให้ทุกคนดูที่ตัวของอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับนั่นคือตัวของท่า lat pull down นั่นเองครับซึ่งเป็นท่า basic ที่ทุกคนต้องฝึกอยู่แล้วจริงไหมครับไม่มีใครที่ไม่ฝึกท่า lat pull down เนาะนะครับผมซึ่งตัวของอุปกรณ์ชิ้นหลักเนี่ยนะครับมันจะเป็นบาร์ตรงลักษณะนี้เนาะนะครับโดยความกว้างในการจับของ grip ของเราครับมีผลในเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อแต่ละส่วนที่แตกต่างกันครับอันนี้คือผมพูดถึงกลุ่มที่1ก่อนนะผมคือกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของการไม่ยอมเติบโตของ teres major คือตัวของเนี่ยตัวของปีกส่วนบนที่มันอยู่ใต้รักแร้ของเราครับผมนะครับไอ้ก้อนก้อนนี้นะครับถ้า teres major ของคุณมันไม่ยอมโตครับสาเหตุเป็นเพราะว่าตัวของกล้ามเนื้อ latissimus dorsi หรือว่า latissimus dorsi ตัวนี้นะครับมัน take control แรงต้านไปทั้งหมดครับดังนั้นวิธีการที่เราจะจับบาร์นะครับผมเราจะทำการลดการทำงานของตัวของ lats ลงและให้ตัวของ teres major ทำงานหนักขึ้นนะครับด้วยการจับบาร์ให้กว้างขึ้นนะครับทีนี้กว้างไม่กว้างเราดูยังไงนะครับให้มาดูตรงนี้เลยครับผม ถ้าสมมุติว่าผมจับบาร์นะครับความกว้างเนี่ยนะครับเท่ากับหัวไหล่ของผมนะครับนี่ถือว่าเป็น medium grip นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ผมจับความกว้างกว้างกว่าหัวไหล่2ฝ่ามือนะครับ 1 2 สิ่งนี้นะครับเราเรียกมันว่า wide grip ครับหรือถ้าเกิดว่าเราต้องการความกว้างขึ้นไปอีกครับให้ขยับออกมาอีกครึ่งฝ่ามือปุ๊บแบบนี้นะครับจะทำให้คุณสามารถโฟกัสที่ตัวของ teres major ได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการคือเราจะนั่งลงใช่ไหมครับปุ๊บเอาเข่าช้อนไว้นะครับ จังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับถ้าเกิดว่าคนที่โฟกัสกล้ามเนื้อ teres major ได้ไม่เป็นนะครับผมหรือว่าแบบโฟกัสไม่โดนนะครับให้คุณค่อยๆดึงปุ๊บ นะครับและกางศอกออกนะครับผมกางศอกนะครับดึงบาร์ลงมาเหนืออกนะครับผ่อนหายใจเข้านะครับ ดึงลงมาฮึบบีบ หายใจออกกางศอกออกนะครับผ่อนหายใจเข้าครับและกาง ปุ๊บหายใจออกครับ action นี้ครับคือการดึงตัวของข้อศอกนะครับลากตัวของข้อศอกให้กางออกและลากลงมาครับจะทำให้ตัวของ teres major เนี่ยนะครับมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าคุณหุบเข้ามานะครับตัวของ teres major จะลดการทำงานลงนะครับถ้าเกิดหุบแบบนี้นะคือมันจะลดการทำงานลงแต่ถ้าเกิดคุณกางและดึงออกมาครับจะทำให้ตัวของ teres major นะครับก็คือตัวของปีกส่วนบนของคุณเนี่ยนะครับมันทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองเนาะนะครับ ลองดูได้ครับผมนะครับค่อยๆดึงนะครับบีบลงมากางศอกบีบปุ๊บค้างไว้1วินาที control นะครับและดึงใหม่ บาร์อยู่เหนืออกครับค้างไว้1วินะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ฝึกในแฟชั่นในรูปแบบที่เป็นมาตรฐานครับฝึกอยู่ที่ 8-12 หรือ 12-15 ครั้งครับพักระหว่างเซตรู้ๆกันอยู่นะผม 1-2 นาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวนเซตที่ effective จริงๆนะครับคือ 4-5 เซตครับก็จะเป็นระบบการฝึกที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้อย่างจริงจังแล้วก็มีคุณภาพครับและนี่คือวิธีการแก้ตัวของ teres major ให้มันเติบโตได้นั่นเองครับผมเดี๋ยวไปดูว่าตัวของกล้ามเนื้อชิ้นต่อไปคืออะไรครับครับมาในกล้ามเนื้อหลังส่วนที่2ครับที่ผมเชื่อว่ามีปัญหามากกว่าคนที่ teres major ไม่โตอีกนะครับนั่นคือตัวของ latissimus dorsi หรือว่า latissimus dorsi ตัวนี้นะครับผมคือปีกของเรานั่นเองเนาะนะครับคือหลายคนเนี่ยนะครับโฟกัส teres major ได้โคตรง่ายเลยนะครับแล้วก็ยกมานะครับผมยกไปยกมาครับผ่านไปแล้วเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าครับพบว่า ตัวของ teres major เนี่ยโอ้โหอย่างหนาเลยนะครับแล้วดึงทุกครั้งเนี่ยนะผมก็คือโดนที่ใต้รักแร้เนี่ยทุกครั้งเลยครับผมเนี่ยคือเป็นอาการของคนที่สามารถโฟกัสตัวของ teres major ได้ดีแต่ปีกมันไม่โดนนั่นเองครับผมเลยทำให้ตัวของปีกเนี่ยนะครับไม่พัฒนานั่นเองครับวิธีการแก้นะครับกลับมาดูที่ basic ของคุณนะครับมันไม่ใช่แค่การโฟกัสเท่านั้นนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ grip ด้วยเช่นกันครับโดย grip ที่เราจะใช้สำหรับ basic grip นะครับถ้าเกิดว่ายิมของใครนะผมที่ไม่มีแบบเหมือนพวก max grip แบบแฟนซีนู่นนี่นั่นนะครับให้คุณใช้บาร์ตัวนี้นะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่จริงๆเนี่ยสำหรับบุคคลที่เป็นบุคคลที่ฝึก weight training เป็นประจำครับการมีความรู้เรื่องของความกว้างในการจับ grip ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะต้องบอกเลยครับเพราะว่าคุณจะสามารถฝึกได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็จะมี basic ที่แน่นมากขึ้นนั่นเองครับผมวิธีการครับคือเราจะฝึกในฟอร์มที่เรียกว่า medium grip โดยที่เราจะจับตัวของบาร์ครับความกว้าง เท่ากับหัวไหล่นะครับเสร็จแล้วเราจะขยับตัวของนิ้วเนี่ยนะมือของเราเนี่ยนะครับออกไปอีกแค่ครึ่งฝ่ามือนิดนึงแค่นั้นเองครับประเด็นสำคัญคือเราจะนั่งลงนะครับนั่งลงทีเนี้ยนะครับเวลาที่เราดึงเนี่ยนะครับสำหรับการฝึกท่าที่ทำให้ตัวของ lat เนี่ยทำงานครับคือการเก็บข้อศอกเข้ามานะครับไม่ใช่หนีบนะแต่เป็นการเก็บข้อศอกเข้ามาครับและลากตัวของอุปกรณ์ลงมาอยู่เหนืออกนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือเวลาที่เราดึงลงมาใช่ไหมครับ control จังหวะลงฟู นะครับ ความแตกต่างคือตัวของบาร์ครับจะลงมาที่บริเวณเกือบจะกึ่งกลางหน้าอกของเรานะครับโดยที่หลังคุณเนี่ยนะครับยังอยู่ในอาการที่แบบกึ่งตั้งตรงอยู่ลักษณะนี้เนาะนะครับผ่อนหายใจเข้านะครับดึงลงมาฟึบอาจจะเอนตัวเล็กน้อยได้นะครับนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงลงมาฟึบ control บีบหายใจออกเก็บศอกเข้ามาอย่ากางนะเก็บศอกเข้ามาครับผ่อนหายใจเข้านะครับ control นะครับจังหวะที่เราดึงเข้ามาฟึบเก็บศอกเข้ามาค่อยๆบีบปึ๊บ หายใจออกครับ อันนี้จะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อ lats นะผมคือกล้ามเนื้อปีกของคุณเนี่ยนะมันทำงานนะครับตั้งแต่ lower lats นะผมแล้วก็ทั้งแผ่นของตัวของ lat ของคุณเลยครับที่จะทำงานไปพร้อมๆกันครับผม นะครับการที่เราจับบาร์แคบเข้ามาครับจะเป็นการลดการทำงานของตัวของ Teres Major ครับและการยกแบบ Control จะเปิดโอกาสให้คุณได้มีโอกาสได้เลือกชิ้นกล้ามเนื้อที่คุณจะออกแรงในการดึงลงมานั่นเองครับมันทำให้คุณเนี่ยสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อปีกของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ตัวของ Teres Major จะไม่เข้ามารบกวนหรือว่าเข้ามารบกวนน้อยลงนั่นเองครับผมโดยที่จำนวนครั้งที่เราใช้คืออยู่ที่ 10-12 หรือ 12-15 ครับเป็น basic ง่ายๆเลยครับพักระหว่างเซต 1-2 นาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่ครับเป็นจำนวน 4-5 เซตถือว่าเป็น effective set สำหรับการฝึกกล้ามเนื้อของเราในส่วนนี้นั่นเองครับผมนะครับและนี่คือการฝึกท่า medium grip lat pull down ครับที่ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วรับรองเลยว่าตัวของกล้ามเนื้อปีกของคุณเนี่ยนะครับมีการพัฒนาขึ้นแน่นอนครับครับมาในกล้ามเนื้อชิ้นที่3ครับที่หลายคนครับผมเจอปัญหามากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นสายประกวดครับกล้ามเนื้อชิ้นนั้นคือกล้ามเนื้อ lower lat หรือว่าปีกส่วนล่างของเราที่แบบมันต้องนูนออกมาเนี่ยจากข้างล่างขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับผมมันไม่ยอมโตหรือมันไม่ยอมพัฒนาครับส่วนใหญ่ครับผมนะครับคือจริงๆเนี่ยแค่ท่าดึงข้อมันก็ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อปีกส่วนนี้นะครับมันทำงานแล้วมันก็สามารถเติบโตได้ครับแต่ว่ามันก็จะมีท่าทางที่คุณสามารถเจาะเข้าไปที่ตัวของกล้ามเนื้อ lower lat ได้แบบตรงๆครับผมนะครับผ่านการฝึกท่า underhand single arm cable bent over row ครับชื่อยาวไหมนะครับคือการฝึกแขนข้างเดียวครับผมการฝึกแบบ unilateral movement คือการฝึกทีละข้างครับทำให้คุณสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อในส่วนที่คุณด้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพครับโดยที่เราจะใช้อุปกรณ์เคเบิลลักษณะนี้ครับติดตัวของอุปกรณ์ handle ไว้นะครับมือจับนะครับเป็นลักษณะนี้เนาะนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญคือเราจะทำการพับสะโพกนะครับมันคือท่า bent over row เนาะนะครับพับสะโพกนะครับล็อกตัวของแกนกลางลำตัวไว้นะครับจังหวะเตรียมนะครับผมเป็นลักษณะ neutral grip ลักษณะนี้เนาะนะครับเสร็จแล้วเวลาที่เราดึงเข้าหาตัวครับผมเราจะดึงตัวของ handle เข้าหาแนวของเอวและก็สะโพกของเราแนวนี้นะครับอย่าสูงนะครับถ้าเกิดว่าสูงขึ้นมาปุ๊บมันจะไปโดนปีกส่วนบนใช่ปะนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากดลงด้านล่างปุ๊บเมื่อไหร่นะครับมันจะไปโดนในส่วนของ lats แล้วก็ส่วนของ lower lats เนี่ยเยอะมากนะครับวิธีการคือจะเป็นแบบนี้นะครับ ล็อกไว้นะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าหงายมือนะครับหงายมือ และลากมาอยู่ที่แนวสะโพกหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าครับลากนะครับหงายมือนะครับและ ดึงเข้าหาตัวหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าลากมาที่เอวบีบหลังหายใจออกครับ นะครับคุณลองปรับดูก็ได้ครับสมมุติว่าคุณดึงแบบตรงๆนะครับมันจะไปลงในส่วนปีกใช่ปะแต่ถ้าเกิดคุณหงายมือเมื่อไหร่นะครับแรงต้านมันจะไปลงที่ตัวของ lower lat เยอะมากๆนะครับผ่อนหายใจเข้า หงายมือดึงบีบหายใจออกโดยที่แนวของข้อศอกนะครับจะต้องผ่านลำตัวของเราไปเล็กน้อยปุ๊บนะครับลักษณะนี้จะทำให้ตัวของ lower lat นะครับผมปีกส่วนล่างของเราเนี่ยนะครับมันมีการ contract นี่มันมีการบีบตัวโอเคไหมครับ ปุ๊บ เน้นการ control ผ่อนสะบักให้สุดนะครับและลากมาค้าง1วินาทีโฟกัสให้ได้คุมมันให้ได้ครับผ่อนหายใจเข้าลากมา ดึงหายใจออกนะครับจำนวนครั้งอยู่ที่ 10 ถึง 12 ครั้งนะครับผมหรือ 12 ถึง 15 ครั้งเหมือนเดิมครับเสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ และไปต่อ นะครับ control เสมอครับผมนะครับ การ control ครับจะช่วยทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับมันสามารถโฟกัสได้และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันเองเลยนะครับ อีกทีหนึ่งอึ๊บ จะเป็นลักษณะนี้ จำนวน 12-15 ครั้งนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการฝึกให้มันหนักขึ้นนิดนึงก็อยู่ที่ 8-12 ครั้งก็ได้ครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาทีหรือ 90 วินาทีถึง 120 วินาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวนถ้าเกิดว่าคุณด้อยมากก็ไปนู่นเลย 4-5 เซตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแบบเสริมเข้ามาในตัวของ workout ของคุณก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เซตครับผมครับและนี่คือการฝึกเพื่อการพัฒนากล้ามเนื้อ lower lat ของเรานั่นเองครับครับและมาในอีกมุมหนึ่งของกล้ามเนื้อหลังครับผมที่เป็นปัญหาปวดตับสำหรับหลายคนมากๆครับคือกล้ามเนื้อกลุ่มที่เรียกว่า lower trapezius ครับก็คือตัวที่มันเป็นตัว V ที่อยู่กึ่งกลางหลังของเรานั่นเองครับซึ่งท่าหลักที่เราใช้ในการฝึกครับคือพวกกลุ่มท่า row ต่างๆครับที่จะช่วยกระตุ้นให้ตัวของกล้ามเนื้อ mid แล้วก็ lower trapezius เนี่ยครับผมมันได้ถูกกระตุ้นแล้วก็ทำงานนั่นเองครับแต่หลายคนโฟกัสไม่ได้แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนนี้มันไม่ยอมโตครับผมดังนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกท่าทางในการฝึกที่ชัดเจนครับผมว่าต้องใช้อะไรครับโดยที่เราจะใช้ตัวของอุปกรณ์ ม้าปรับเอียงลักษณะนี้ครับผมให้คุณปรับเป็นลักษณะม้า incline ลักษณะนี้เนาะนะครับเสร็จแล้วนะครับให้คุณลองใช้แขนเปล่าๆของคุณฝึกดูก่อนนะครับลอง test ดูก่อนแต่จริงๆเนี่ยของจริงคือเราต้องใช้ดัมเบลนะครับโดยที่เราจะเอาตัวแนบนะครับเข้ากับตัวของเบาะนะครับลักษณะนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับผม กำมือยกนิ้วโป้งไปด้านหน้าลักษณะนี้นะครับและเราจะทำท่า Y raise คือเราจะยกแขนออกมาเป็นตัว Y ตึ้มนะครับลักษณะนี้นะครับผ่อนหายใจเข้านะครับยกขึ้นเป็นตัว Y ตึ้มหายใจออกนะครับ action นี้ครับผมจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อนะครับที่ชื่อว่า lower trapezius นะครับคือตัวของ trapezius ด้านล่างของเราเนี่ยนะครับมันได้ถูกกระตุ้นแล้วก็ได้รับทำการทำงานอย่างเต็มที่ครับเราสามารถส่งแรงต้านไปได้แบบ 100% เต็มนะครับผมจากการฝึกในท่า Y raise ตัวนี้ครับ พอคุณคุ้นเคยกับ movement นี้แล้ว คุ้นเคยกับการฝึกนี้แล้วครับผมนะครับให้ลองทำดูสัก 10-15 ครั้งด้วยแขนเปล่าก่อนครับ ให้ลองโฟกัสดูว่ามันโดนไหมโดนไม่โดนอะไรยังไงครับ ยกปุ๊บแล้วค้างไว้นะครับ พอลงนะครับ ยกใหม่แล้วค้าง พอลงยกใหม่นะครับแล้วค้าง เอาจริงแค่เนี้ย low trap ของคุณเนี่ยเมื่อยแล้วนะครับผมมันเมื่อยแล้วนะครับ แต่เราจะใช้น้ำหนักนะครับก็คือดัมเบลในการฝึกครับ โดยที่เราจะเริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับสำหรับการฝึกนี้เพราะว่า กล้ามเนื้อชิ้นนี้ครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อหลังก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นส่วนเล็กๆครับที่อยู่ตรงกลางหลังของเรานั่นเองครับผมนะครับ ให้เราเอาตัวแนบไปนะครับ ดัมเบลตั้งเป็นลักษณะดูช่วงลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะยกขึ้นมาเป็นตัว Y ฟึบ นะครับค้างไว้1วินาที ผ่อนลงหายใจเข้า ยกขึ้น หายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกนะครับ อย่าก้มศีรษะนะ หายใจยากนะครับ ให้คุณทำศีรษะเนี่ยครับเป็นแนวตั้งแบบปกติครับ แต่ไม่แหงนหน้าเนาะทำเป็นแนวตั้งปกตินะครับ ยกขึ้น นะครับผ่อนลงหายใจเข้านะครับ ยกขึ้นเป็นตัว Y หายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้า ยกขึ้นเป็นตัว Y หายใจออกนะครับ control การเคลื่อนไหวอย่างนิ่มนวลครับ ทั้งจังหวะลงนะครับ และจังหวะที่ยกขึ้น ให้ดูอีกทีนึงผ่อนหายใจเข้าแล้วยกขึ้นอึ๊บ หายใจออกนะครับ จริงๆเนี่ยใช้น้ำหนักแค่เบาๆเองครับ5กิโล 7.5 กิโลเนี่ยโอ้โห นะครับโดนแบบสุดๆแล้วบางคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าหลังในส่วนที่เป็น lower trapezius เนี่ยนะครับผมมันด้อยจริงๆครับ 2.5 กิโลเนี่ยนะครับก็รู้สึกกันแล้วนะครับผม จำนวนครั้งที่ใช้ครับอยู่ที่ 12-15 ครั้งครับจะเป็นการใช้จำนวนครั้งที่เหมาะสมครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กครับถ้าเกิดว่าคุณใช้น้ำหนักที่มันหนักมากเกินไปนะครับคุณจะโฟกัสที่กล้ามเนื้อ lower trapezius ได้ยากหรือบางทีโฟกัสไม่ได้เลยครับให้ใช้น้ำหนักเบาๆนะผมโดยที่ใช้จำนวนครั้งที่เยอะหน่อยคือ 12-15 ครั้งครับเพราะหลังเซตอยู่ที่ 60-90 วินาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่ครับเป็นจำนวน 4-5 เซตครับคุณก็เจอว่าตัวของหลังส่วนกลางคุณเนี่ยครับโอ้โหมันตึงเป๊ะเลยนะครับผมและท่านี้คุณสามารถใช้ฝึกเป็นการฝึกแบบ pre-exhaust ทำให้ตัวของหลังที่เป็นตัวของ lower trapezius เนี่ยนะครับมันล้านำไปก่อนได้นะครับพอคุณฝึกท่านี้เสร็จปุ๊บแล้วคุณก็ไปฝึกท่าหลักคือท่าพวก bent over row ต่อเลยนะครับอันนี้จะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสหลังส่วนกลางด้านล่างคุณเนี่ยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยครับผมดังนั้นนะครับทั้งหมดนี้ครับผมคือวิธีการแก้ไขกล้ามเนื้อแผ่นหลังแต่ละจุดที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดครับผมก็ลองเอาไปทำดูครับผมได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นนะครับแล้วก็บอกหมดขนาดนี้แล้วถ้ากดติดตามสมัยหนึ่งเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นมากๆเลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ